ค่ะสวัสดี เอฟ ซี แฟนช่องทุกคนนะคะมื้อนี้นนทิยากับมีแนวทางตัวเลขเกี่ยวกับเลข สูตรคำนวณโค้งสุดท้ายของอาจารย์คนพิษณุโลกนะคะ อาจารย์บอกว่างวดที่ผ่านมานี่ อาจารย์บ่ได้ให้สูตรนี่นะคะ สูตรสามตัวตรงๆไม่ต้องกลับสูตรนี้งวดที่แล้วก็เข้านะคะ เข้าหกสองหกนะคะ งวดนี้อาจารย์ก็ให้มาแล้วนะคะให้มาแล้วจะเป็นตัวใดตรงๆบ่ต้องกลับสามตัวบนนะคะ จะให้ไปฟังเสียงสัมภาษณ์ระหว่างนนทิยากับอาจารย์คนพิษณุโลกโค้งสุดท้ายงวดวันที่หนึ่งเมษายนสองห้าหกเจ็ดนะคะ อาจารย์สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
อาจารย์เป็นไงคะสบายดีไหม
ก็ สบายดี
<laughs> อากาศร้อนไหมอยู่ที่พิษณุโลกอากาศร้อนไหม
อากาศร้อนแต่ใจคนต้องเย็น
<laughs> ค่ะลม
เราอย่าไปร้อนตามอากาศ
ค่ะใช่ค่ะจริงค่ะอาจารย์
ครับ
แต่บางครั้งก็หลุด <laughs> ต้องขอโทษ <laughs> บางครั้งมันก็หลุดเหมือนกันขอโทษ เอฟ ซี นะคะบางครั้งก็ใจร้อน โค้งสุดท้ายใช่ไหมคะอาจารย์คลิปนี้
ครับ ว่าไงนะ
คลิปนี้นี่จะให้แนวทางเป็นโค้งสุดท้ายใช่ไหมคะ
ครับใช่ครับ
ฝันดีไหม
ฝันก็ฝันดี
ค่ะ โค้งสุดท้ายนี้จะแยกบนแยกล่างหรือว่ารวมกันอาจารย์
แยกบนแยกล่างครับ
โอเคนนทิยาพร้อมแล้ว บนก่อนก็ได้
บนเนี่ย ผมไม่ได้จับ สองตัวที่ให้ไปนะผมให้เอาสูตรใหม่ สามตัว
ค่ะได้ค่ะ
เอาสูตรใหม่ไปเลยแล้วก็สองตัวล่างเนี่ยสูตรเก่า
ค่ะ
พร้อมนะครับ
ค่ะพร้อมแล้วค่ะ
สองตัว
สองตัวบนหรือสองตัวล่าง
สองตัวบน
สอง
หางเดียว
สองตัวบน
ตัวกัน หางหนึ่ง
ค่ะ
ต้องต้องเอาตัววิ่งไหม
เอาก็ได้ค่ะ
เพราะเป็นสูตรใหม่วิ่งสองเม็ดเดียว
วิ่งสองบน ค่ะ
สี่สอง
สี่สอง
กันสี่สาม
ตัวกันคือ สี่สาม
สี่สาม
ตัวเน้นคือสี่สองใช่ไหมคะอาจารย์
ครับตัวเน้นตัวเดียว แต่ทีนี้จับสามตัวเนี่ย สิบหางเพื่อเพื่อไม่ให้พลาดโอกาสเหมือนครั้งที่แล้ว
ค่ะ ค่ะได้ค่ะ
คุณเอาศูนย์ ถึงเก้า ศูนย์สี่สอง ศูนย์หนึ่งสองอะไรไปเงี้ยครับสิบหาง แล้วผมเน้นให้หางเดียว
ศูนย์สี่สอง ศูนย์หนึ่งสอง แล้วก็ศูนย์อะไรนะคะอาจารย์
สี่สองไว้ท้ายทั้งหมดสิบหางเลย แล้วก็ศูนย์สี่สองหนึ่งสี่สอง
อ๋อ
สองสี่สองอะไรไปเงี้ยครับ
อ๋อเข้าใจแล้วศูนย์สี่สองหนึ่งสี่สอง
ครับ
สองสี่สอง แล้วก็สามสี่สอง สี่สี่สอง ห้าสี่สอง แล้วก็หกสี่สอง เจ็ดสี่สอง แปดสี่สอง เก้าสี่สอง สามสี่ห้าหกเจ็ดครบแล้วค่ะอาจารย์เน้นตัวไหนคะตั้งแต่ศูนย์สี่สองยันถึงเก้าสี่สอง เน้นชุดไหนคะอาจารย์
หนึ่งสี่สองเน้นตัวหางเดียว
เน้นหนึ่งสี่สองใช่ไหมคะ
ครับ ที่เอาสูตรใหม่มาลงสามตัวเนี่ยเพราะผมทำครั้งที่แล้วไว้
เน้น
ได้สองหกแล้วผมทำแบบนี้ ทีนี้ถ้าอย่างงวดที่แล้วว่าผมก็เน้นห้า ห้าหลักร้อยห้าหลักร้อยหลุดใช่ไหม
ใช่ค่ะมันออกหก
มาเข้า หกสองหกเลย
ใช่ อะ
อันนี้ผมเลยทำแบบตัวอย่างเหมือนงวดที่แล้วเพราะ ทำออกมาได้หางเดียว
อาจารย์ก็เลยจะบอกว่าถ้าเอาแบบไม่หลุดเลยคือหลักร้อยนี่ต้องรูดตั้งแต่ศูนย์ถึงเก้าใช่ไหมคะอาจารย์
ถูกต้อง
โอเคค่ะตามข้างล่างเลยค่ะอาจารย์
ข้างล่างเก้าเม็ดเดียว
ข้างล่าง วิ่ง
วิ่งเก้า
วิ่งเก้าเม็ดเดียว
ครับครั้งที่แล้วเจ็ด
ค่ะ รู้สึกว่าอาจารย์จะวิ่งเก็บได้หลายตังค์เนาะ <laughs> งวดที่แล้ววิ่งเจ็ดล่าง
ได้หลายตังค์ได้หลาย
ค่ะ ยินดีด้วยค่ะ
แล้วก็มาได้สามตัวตรงอย่างที่บอกเมื่อกี้
ค่ะ ค่ะ รูดรูด
งวดที่แล้วขั้นทดลอง
รูดหลักร้อยงวดที่แล้วอาจารย์ทำแบบนี้อาจารย์ก็เลยโดนสามตัว ทีนี้เอาแบบไม่พลาดให้ เอฟ ซี รูด ถ้าคนถ้าคนทุนน้อยอาจจะรูด
ใช่
ตัวละบาท
ไม่ต้องกลับนะไม่ต้องกลับ
อ๋อไม่ต้องกลับไม่ต้องกลับคือตรงๆใช่ไหมคะ
ตรงๆไปเลย ครับ ครับตรงไปเลยไม่ต้องกลับ เอาตัวกลับไปใส่ตัวตรงเลย
ตรงตรง ตรงตรงสามตัวเนาะ
ครับ
อ่า ข้างล่างจับคู่เลยค่ะ
เก้าศูนย์
เก้าศูนย์
เก้าหนึ่งเก้าห้าเก้าหก
เก้าหนึ่ง เก้าห้า เก้าหก
เน้นเก้าหนึ่งกับเก้าห้า
เน้นเก้าหนึ่งกับเก้าห้า หมดแล้วใช่ไหมคะ
ครับสูตรใหม่ถ้าเดินต่ออ่ะต้องตรงตรง
อ๋อสูตรนี้สามตัว
สูตรเนี้ยนะสามตัวเนี้ย
สามตัวบนข้างบนให้วิ่งสอง เม็ดเม็ดเดียว
ครับ เม็ดเดียวเลย
จับคู่ให้เลขสองตัวให้สี่สองเป็น ตัวเน้นสี่สามเป็นตัวกัน สำหรับเลขสามตัวให้รูดตั้งแต่ศูนย์ สี่ สองจนถึงเก้า สี่ สองคือศูนย์ สี่ สอง หนึ่ง สี่ สอง สอง สี่ สอง สาม สี่ สอง สี่ สี่ สอง ห้า สี่ สอง หก สี่ สอง เจ็ด สี่ สอง แปด สี่ สอง เก้า สี่ สอง เน้นให้เม็ดเดียวคือ หนึ่ง สี่ สอง ทั้งหมดทั้งมวลนี้คือ ถ้าไม่อยากให้พลาดก็ต้อง ซื้อหมดทุกตัวใช่ไหมคะอาจารย์
ใช่ครับ
สำหรับข้าง
ตัวเราไม่ต้องเยอะ
ค่ะตัวไม่ต้องเยอะก็ได้สำหรับข้างล่าง
ถ้าถ้าสูตรยังเดินต่อเนี่ยต้องได้ตรงๆเท่านั้น
ถ้าถ้าเข้าตัวโต๊ะนี่จะไม่ไม่เดินใช่ไหมคะ
เข้าตัวโต๊ดเนี่ย มันมันก็หลุดถือว่าหลุดเนี่ย
ค่ะ ข้างล่างนี้ก็ให้วิ่งเก้าเม็ดเดียว
เออ แต่ แต่สี่สองเนี่ยกันล่างไว้หน่อยนึงเพราะที่ลองทำเนี่ยสามงวด
อ๋อ อ๋อ
มันไปลงล่างเจ็ดเก้างวดหนึ่ง
อ๋อ กันล่าง
บนเก้าเปอร์เซ็นต์ล่างสิบเปอร์เซ็นต์ต้องสี่สองเนี่ย สี่สองสี่สามเนี่ยกันกันล่างไว้นิดนึง
สรุปว่าข้างล่างนี้ให้วิ่งเก้าให้เก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง เก้าห้า เก้าหก เน้นเก้าหนึ่งกับเก้าห้าแล้วก็ให้กันสี่สองกันสี่สองบนกระโดดลงล่างใช่ไหมคะอาจารย์
ใช่ครับ
นะคะ ขอบคุณอาจารย์มากๆนะคะที่ให้แนวทางวันนี้ก็ขอให้ เอฟ ซี โชคดีกับแนวทางของอาจารย์นะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ก็สิได้ยินแล้วนะคะ เสียงสัมภาษณ์ระหว่างนนทิยากับอาจารย์คนพิษณุโลกนะคะ โค้งสุดท้ายงวดวันที่ หนึ่งเมษายนสองห้าหกเจ็ดนะคะ เอาแบบไม่พลาดนะคะ อยากให้ เอฟ ซี โชคดีกับสามตัวตรงนะคะ สูตรใหม่งวดที่แล้วก็เข้ามาแล้วนะคะ อาจารย์ก็ได้แต่อาจารย์รูดนะคะรูดหลักร้อย สำหรับงวดนี้นะคะงวดนี้อาจารย์ให้แบบนี้นะคะนนทิยาเว้าไทยบริษัทเชนนะคะเว้าอีสานดีกว่านะคะ เพื่อนให้รูดสองนะคะรูดสองบนตรงๆนะคะ เลขสามตัวนี่ให้ซื้อตรงๆบ่ต้องกลับนะคะสำหรับเลขสองตัวเพื่อนเน้นสี่สองตัวกันคือสี่สามนะคะ นะคะแล้วเพื่อนก็จะให้รูดหมายถึงว่าให้ศูนย์ สี่ สอง หนึ่ง สี่ สอง สอง สี่ สองแล้วก็สาม สี่ สอง สี่ สี่ สอง ห้า สี่ สอง หก สี่ สอง เจ็ด สี่ สอง แปด สี่ สอง เก้า สี่ สองเน้นเม็ดเดียวคือหนึ่ง สี่ สองนะคะทั้งหมดทั้งมวลนี้ไม่ต้องโต๊ดนะคะตรงๆนะคะสามตัวตรงๆนะคะ สำหรับข้างล่างนะคะข้างล่างให้วิ่งเก้าเม็ดเดียว เก้า ศูนย์ เก้า หนึ่ง เก้า ห้า เก้า หกนะคะแล้วตัวกันนี้กันสี่สองหมายถึงว่ากลัวสอง สี่ สองกระ กระโดดลงมาข้างล่างนะคะ ทั้งหมดทั้งมวลนี่ก็เป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ นะคะจดไว้แคปหน้าจอไว้กันพลาดกันลืมนะคะนนทิยาก็ขออวยพรให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี สวัสดีแนวทางของอาจารย์พิษณุโลกโค้งสุดท้ายสามตัวตรงๆไม่ต้องกลับนะคะ